สวัสดีค่ะ น้องกัจจังเขาหิวค่ะ หิว มีอะไรมาบ้างคะ เราสามารถกินอะไรกับน้องกัจจังได้บ้างคะ โอ้มีตะกร้า ขวดนม แล้วก็นมเหรอคะ แต่น้องกัจจังเพิ่งกินไปนะคะ จะกินอีกแล้วเหรอคะ เอามาทำไมคะเนี่ย จะหม่ำเหรอคะ หม่ำเหรอคะ เอากี่กล่องคะ โอ้โห จะโชว์การหม่ำๆด้วยเหรอคะ ทุกคนยัง <laughs> ร้อน เปิดแอร์อยู่แอร์กับเย็น เพราะอะไร โอ้โห โอ้โห ทำอย่างนั้นเหรอคะ โอ้โห ค่อยๆค่ะ ฉีกเอาก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไปโชว์การกัดค่ะ <coughs> ฉีกเอาก็ได้ค่ะ เอามือฉีกๆอะค่ะ โอ้โห คายออกมาค่ะ เอามาใส่ตะกร้าไว้ เปลือกมันนะ ไหนคะ <coughs> เขาจะโชว์การดูดนมให้ดูนะคะ ดูดขวดหรือดูดนมคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม ช่องของแม่น้องกระจังกุติสาบ้านนา <coughs> ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะเลี้ยงลูกทุกคนก็ต้องติดตามการเลี้ยงลูก <laughs> หนูจะดูดเหรอลูก หนูทำมันบุ้มมันจะหกใส่ที่นอนนะ มันจะจิ้มได้ไหมไหนแม่ดูก่อน มือจิ้มได้ไงล่ะลูก ไม่อามไม่ทำ
แม่นำ
มัมมัมแม่ทำให้ มาแม่ทำให้มา <laughs> เขากินแบบนั้นเหรอลูก โอ้ยลูกข่อย เอาเน่เน่อย่าไปจ้อหลายอันพอแล้ว พอแล้ว ห้ามบีบเด้อ มัมใส่ขวดเหรอคะ <laughs> เอาขวดไหน
จอ
จองเลยเหรอ จอง พอแล้วลูกพอแล้วไม่ให้แกะ แกะไม่ให้แกะมันจะเสีย จะเอาตัวไหนคะ กินนมเยอะมากนะคะแต่ละคืน แม่ตื่นมาเอานมให้กิน หนูเลิกมื้อดึกได้แล้วมั้งเนี่ย ฮะ กินทั้งคืนเลยนะคะทุกคน
มันหลุด
<coughs>
เจอ
กลางคืนนี่ก็4 กล่อง กว่าจะถึงเช้า มัมมัมอยู่นั่นแหละ โอเค bye bye FC หน่อย bye bye จ้าสวยได้ไหม
จ้าปุ๊บปุ๊บ
อ้าว พูดยังไงแล้วจ้าสวยสิคะ
จ้าปุ๊บ